ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ว่า บอกว่าฉันเป็นน้องชาย ใช่ We are same กามิน เราอะเป็นเจ้าของไร่ขิง you อะเจ้าของไร่ขิง
Liking.
เออ we are same
อืม อืม
แต่ไร่ขิงคุณน่ะใหญ่กว่าไร่ขิงฉัน Hey คุณเดชคุณเดช you come Thailand you and me rap
แล้ว
for people yeah แล้วก็จะเว้นช่องว่างไว้ให้กามินด้วย แน็กชาลีกามินชาลีจะแรปคือสิ่งที่พูดคือสิ่งที่คิดตึ๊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 ดขุนเดชก็จะแรป Hey yo ตุ๊ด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 ส่วนกามินเข้ามาแรป you แรปแน็กไปซักผ้า
เน็กไปสักปาเน็กไปสักปาเน็กไปสักปาเออเออเน็กไปสักปาเน็กไปสักปาเน็กไปสักปาเออเออ Okay? Yeah, featuring
อืม
me. <laughs>
อืมผมไม่กลัวคุณหรอกแน่จริงก็เอาผงซักฟอกมาเด้ <laughs> กามิน you know you not nice you very good rap
เน็กไปสักปาเน็กไปสักปาเน็กไปสักปา
ป่านนี้ขุนเดชรีบเปิดคอมทำเพลงแล้วเนี่ยตอนนี้ขุนเดชอะเออ
ไปสัก
ไปตืดตืดตืดนึกไปซักผ้านึกไปซักผ้าหลอนไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน
สักปาเน็กไปสักปาตุ๊จ๋าเน็กไปสักปาเน็กไปสักปาเน็กไปสักปาจ๋าเน็กไปสักปาจ๋าจ๋าเน็กไปสักปาจ๋าเน็กไปสักปาเน็กไป
เฮ้ยเอาอ๋อเข้าใจเข้าใจไอเข้าใจอยู่ไปหาหมอมาแล้วอยู่กินยาใช่ป่ะเห็นเพื่อนๆบอกอยู่ว่าอยู่ไปหาหมอแล้ว you อ๋อ I know I know I know
อ่าชาลีสนุกอ่า
I know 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 you take medicine yep
Yeah, I'm eating, eating, eating. I need a medicine.
อ่า เข้าใจ
Yeah,
ยา
yeah.
มันทำให้คุณเปลี่ยนแปลงได้เป็นแบบนี้อืมฉันเข้าใจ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 อืม
<laughs>
ไม่ผมไม่อืม
อ่าน่ารักน่ารัก
I see future
그 죠?
I เออฉันเห็นอนาคตของฉัน you and me เออเออฉันเห็นอนาคตของฉันละ You come in
응.
you say follow Charlie okay
Yeah.
and you make neck
네.
ไม่รอด
My love.
เอ้ย
Why?
อืมแน็กไม่รอด
Neck, my love,
ไม่รอดซีเรียสซีเรียสไม่รอด
my love.
อืมน่ากลัวว่ะ I scare you อืม
Scared.
อื
Why?
ม
Why? Ooh.
อ้าวไม่งั้นเป็นไรอ่ะเย้อย่างเงี้ยเหรอ
Yeah.
อ่าอืออืออืมฮะไอ้ขุนเดชเองก็อยู่ทนดูกับเขาเหรอ
เขาเหรอ
อืมแน็กไม่รอด
แม็ก my love.
อืมฉันเห็นอนาคตของฉันละ
โอ้ <laughs> เน็กไทยอ่า
ไอ้ดอก
อ่าตาย
ในสมอลเลอร์
Why, why, why?
อื ม
No, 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 no. You not die.
มิน Don't kill me okay Don't kill me
Don't kill me.
เออ
Don't kill me.
เข้าใจอยากซก
มาโอ้ย약속
อ่าอ่า
ไม่เข้าใจ
Don't kill me okay
Don't kill me.
อ่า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 
Care me, care, care. Ah, don't you don't kill me.
อ่าอ่า
Ah, kill. Ah, <laughs> no problem.
อ่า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 ทำไมตอบไม่เป็นไรแบบดูน่ากลัวจังเลย You ต้อง say no problem and you smile อ่าค่อยโล่งใจขึ้นหน่อยเออ
No problem. <laughs> Ah, sorry, sorry.
เออ
No problem. Charlie, no problem.
อ่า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 
I don't kill you.
โอเคขอบคุณครับ thank you thank you อาริกาโตโกไซมัส
Yeah. Thank you, thank you. ありがとう、ありがとうございます、チャーリー。
น่ารักจังเลยคุยกันแบบไม่รู้เรื่องแบบเนี้ยมีความสุขจังเลยไม่มีใครบังคับเราได้นะครับถึงจะบังคับเราได้แต่ก็กูก็โดนบังคับอยู่หลายทีอยู่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรความสุขของทุกคนความสุขของกะทิอืมเคยดูเปล่าหนังอ่ะอ้าวอย่างเงียบดิคุณไม่เข้าใจภาษาไทยเหรอ You can speak Thai come in
Yeah, Thai.
พริกไทยอย่าให้มันเข้าตานะแสบอืม Come in
กามิน
When You ปิด live your channel you go sleep okay?
Yeah, okay.
Sleep early กามิน
Don't worry. Thank you.
약속
Yeah, thank you. 약속.
Okay, after we talk you go to bed, okay?
Yeah, okay.
Wake up. Okay.
Okay, okay, okay. เข้าใจ
อ่าอะไรอ่ะ
Yeah,
อ้าวไม่ทันละอะไรวะ
yeah,
อ่าอ่ากามิน
yeah.
One person.
One person?
No, don't ตกใจโอเค one person, yeah.
Yeah. อ่าเข้าใจเข้าใจ
อืมน่ารักมาก
No problem. Don't worry.
Yeah,
My
because
heart only all. Oh, oh, oh my God. อ่า
จบจบ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ